คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
ครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านและมิตรรักนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผมในช่องตี๋หิดติดปั่นกันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Supermarket นะฮะในเว็บ Slot to Play นะครับผมจะเป็นยังไงไปรับชมนะฮะกับทุน สองพันเก้าร้อย บาทเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรเข้ามารับชมนะครับผม โอเคครับไปลุยกันใน bet สัก ยี่สิบ บาทแล้วกันนะวันวันนี้ ก็โอเคผมสำหรับเกมนี้ก็ซื้อ feature ไปได้เนาะเป็นยังไงไปรับชมนะก็มี scatter ครับผม โอเคครับผมก็วันนี้ก็มาลุย Supermarket กันบ้างนะฮะ วู้สวย มี combo สวยๆด้วยนะฮะ อู้หกบาทนะฮะ โอ้ไข่ไก่ครับผม อ่ามะเขือไอแอปเปิลนะครับผมแอปเปิลหรือมะเขือเทศวะเนี่ย องุ่นเป็นพวงไปครับผมโอ้ combo สวยนะจ๊ะ มีคูณสองด้วยโอเคครับ อึ๊บ scatter ก็เป็นรูปอันนี้เลยครับเป็นสัญลักษณ์ ตะกร้านะครับผมอ่า จะได้เข้า scatter หรือเปล่าไม่รู้นะครับทุน สำหรับเกมนี้ก็ ถือว่าเป็นเกมใหม่ในค่าย พี จี นะฮะ ต้องลองครับผมต้องลองครับผม สำหรับผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นเกมใหม่สักเท่าไหร่นะครับผมวันนี้ก็เคย ลองจัดดูสักหน่อยฮะ สวยครับ มีตัวคูณด้วยนะฮะปึ๊บยี่สิบแม่ ก็ยังเบาๆอยู่ครับช่วงนี้ โอ้ชีสครับผม combo ก็ค่อนข้างที่จะไหลลื่นอยู่นะฮะ <coughs> ก็ต้องดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับทุกคนว่ามันจะได้เรื่องหรือเปล่านะสำหรับเกมนี้ฮะ Supermarket ฮะ สวยครับผมโอ้โห ชีสไม่โดนนะครับ อึ๊บอือหือ โอเค กดให้ยับครับผมช่วงนี้ สวยครับ เสียบบาทเองนะฮะ กล้วยโดนไปครับผม โอเค สวย combo ไหลฮะ combo ไหลครับผม แม่ ห้าสิบสี่บาทเท่านั้นเองนะครับ อืม กล้วยโดนไปครับผม ถ้าจำไม่ผิดเกมนี้นะฮะ ไม่ต้องอยู่ตรงแถวก็ได้นะฮะ ไม่ต้องเรียงจากซ้ายไปขวาก็ได้นะครับผม ขอแค่มีสัญลักษณ์เหมือนกันเจ็ดตัวขึ้นไปนะครับผมก็สามารถแตกได้แล้วนะครับผม นี่ฮะ อ่า แบบนี้เลยครับ โอ้โห สวยครับ ตัวคูณมาคูณ โอ้โห ได้คูณหกนะครับ โป๊ะ เป็น big win แรกนะครับผม สวยๆเลย โอเค ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับ ต้องมารอลุ้นกันว่าวันนี้ scatter จะเข้าหรือเปล่านะครับผม อยากดูว่าใน free game จะเป็นยังไงนะฮะ <coughs> นอก free game combo ดีขนาดนี้ใน free game จะขนาดไหนนะฮะ ไม่ไปคูณสองนะครับ scatter ครับผมทุกคน อีกหนึ่งตัวเท่านั้น สามตัวก็ได้เข้า free game นะฮะ อึ๊บอึ๊บโอ้โห เสียดายครับผมยังไม่มาครับ <coughs> อืมองุ่นโดนไปเก้าครับผม ชีสกับ อือหือ โอเค ได้คูณสองมาฮะเจ็ดสิบหกบาท ตอนนี้ก็ยังไม่มีกำไรขาดทุนนะฮะ นิดหน่อยครับผม โชว์โอ้โห scatter ก็ค่อนข้างที่จะนานอยู่พอสมควรนะฮะกว่าจะมานะทุกคน จะมาไหมหนอ จะมอไหมหนา โอเคครับผม สัญลักษณ์ต้องเจ็ดตัวขึ้นไปนะครับผม ถึงจะมีการแตกรางวัลนะครับ สวย อืมหือ โชว์ สวยครับ สวยครับ มีตัวคูณสองนะฮะ เจ็ดหรือแปดตัวนะ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 แปดตัวขึ้นไปครับทุกคน นะต้องแปดตัวขึ้นไปนะฮะ <coughs> จำผิดครับผมจำผิด <laughs> รอ scatter อยู่นะฮะ ตอนนี้ อาจจะใกล้ถึงเราแล้ว นี่ไงครับผม โห จังหวะนี้ต้องมาแล้วล่ะเพื่อน ไม่มาไม่ได้แนวนะฮะ โอ้โห ไม่ยอมมาเว้ยเฮ้ย เอาเรื่องว่ะ ตอนนี้ทุนของเราเริ่มหายนะครับผม เพราะว่าไอ้เจ้า scatter ไม่ยอมมานะครับ สับขารอบสองรอบนะครับผม เหนื่อยใจกันเลยทีเดียว โอเค ไข่แตกครับผม องุ่นต่อเลยครับ ไม่มะเขือเทศหรือว่าแตงแอปเปิลไม่รู้นะฮะ น่าจะแอปเปิลนะฮะ <coughs> สวย สวย ไหลเลยเพื่อนไหลเลย ชีสโอ้โห มีไม่พอนะครับ กล้วยก็ไม่โดนอีก อุ้ยเต็มเต็ม scatter ไม่ยอมมาจริงๆนะทุกคน เออ เอาดิวะ เรียบร้อย เรียบร้อยจังหวะนี้ เรียบร้อยครับผม โอเคครับผมได้เข้า free game แล้วนะฮะ โอ้โห รอมาได้สักพักหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับผมตัวคูณคูณห้าถึงสามคูณถึงห้าสิบเลยนะฮะ สวยครับ อืม โอเค โชว์ฟึบ โชว์ ฟึบ อืมห้าสิบครับผม สวย โอ้โห ตัวคูณ ตัวคูณน่าจะมาทุกรอบนะครับ นะฮะ อุ้ยคูณห้าสิบ อมไป มีต่ออีกไหม โอ้โห โดนคูณห้าสิบไปครับทุกคน โอ้โห เฮดโด โดนคูณห้าสิบไปฮะ โอ้โห ถ้าเจอแบบดอกหนักๆนะทุกคน โคตรเอาอะ โอ้โห ไปดูกันนะ คูณคูณห้าสิบครับทุกคน จะมีให้เห็นอีกหรือเปล่านะสำหรับคูณห้าสิบนะฮะ เป็น super mega win ไปแล้วนะฮะ โห bet แค่ยี่สิบบาทเองครับ รอเวลานี้มานานมากๆเลยนะฮะ ที่จะได้เห็นแบบ โอ้โห แตกแบบ แตกยับจัดเต็มครับ Supermarket แตกครับผม อื้อหือ สองพันสามร้อยนะครับผม โอ้โห คูณยับเลยฮะ เอาละครับทุกคนตอนนี้มีกำไรแน่นอนแล้วนะฮะ โอ้โห ไปอีก น่าจะได้คูณห้านะรอบนี้ โอเคครับผม คูณห้าน่าจะมาทุกรอบครับทุกคน คูณยี่สิบครับผม รอบนี้ combo มีไหม โอ้โห ไม่มี combo นะครับผม แม่เสียดายนะฮะ ถ้าตัวแบบ combo มาดีๆนะแบบ อื้อหือ แล้วแบบตัวคูณสูงๆนะ โคตรเอาอะ สวย ชึบ โอ้โห คูณห้าไป โอเคครับทุกคนก็น่าจะจบเกมแล้วนะครับผม จบฟรีเกมแล้วนะฮะ ก็ได้ไปทั้งหมด สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะฮะ โอ้โห ถือว่า ก็ยังดีอยู่พอสมควรนะทุกคนสำหรับเกมนี้นะ ก็แต่ว่าในฟรีเกมอาจจะแบบ combo ไม่ได้ไหลลื่นมากนะครับผม แต่ว่าตัวคูณโคตรเอาอะครับ ตัวคูณนี่คูณห้าถึงคูณห้าสิบเลยนะ อ่า แต่ว่าคูณห้านี่คือจะมาทุกรอบเลยนะครับผม แล้วก็เราต้องลุ้นตัวคูณแบบสูงๆเอานะครับผมนะ ก็ถือว่าสนุกอยู่นะพอสมควรเลยครับสำหรับเกมนี้ครับผมต้องลองครับผมต้องลองเผื่อใครแบบโอ้โหเข้าฟรีเกมแล้วได้คูณห้าสิบแบบ combo สวยๆอย่างเงี้ยนะฮะโอ้โหกำไรบานแน่นอนครับทุกคนเกมนี้ ก็คิดว่าไม่น่าจะไปต่อแล้วนะครับผมก็น่าจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ